สวัสดีจ้า สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนี่เป็นผลการออกรางวัลหวยฮานอยฮานอย เฉพาะกิจประจำวันที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รางวัลเลขสองตัวล่างเลขที่ออก เจ็ดหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง รางวัลเลขสองตัวบนเลขที่ออก สองสาม สองสาม รางวัลเลขสามตัวบนเลขที่ออก ห้าสองสาม ห้าสองสาม นี่ก็เป็นผลออกรางวัลหวยฮานอยฮานอย เฉพาะกิจประจำวันที่ สิบสอง สิงหาคมกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอให้โชคดีมีชัยถูกหวยฮานอย เฉพาะกิจได้รับเงินกันทุกคนด้วยจ้า ฝากไว้ได้ด้วยจ้า ซับสไครบ์กดติดตาม และเป็นกำลังใจ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟัง แล้วมาพบกันใหม่ในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีในฮานอยพิเศษสำหรับครั้งนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า